อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเรานะครับ ก็อ่า วันนี้นะครับจะมีปล่อยรถนะครับเป็น E เป็น Isuzu D-Max Highlander นะครับคันนี้เป็นสี่ประตูสีขาวมุกนะครับอ่า คันนี้เป็นปี ยี่สิบ นะครับอ่าสภาพสวยๆเลยนะครับวันนี้เราจะไปติดตามเซลล์ขวัญนะครับจะนำรถไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามเซลล์ขวัญกันเลยนะครับ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับอ่าแอดมินมังกรก็จะให้ชม ภายนอกและภายในตัวรถคันนี้ก่อนนะครับอ่า ครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ซ้ายขวาเลยนะครับ คันนี้เป็นไฮแลนเดอร์สี่ประตูนะครับ อ่า เป็นรถสวยๆนะครับเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับทางประเสริฐผลของเราก็จะมีการเช็คภายในตัวรถเช็ค ภายในเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกจุดแล้วนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันนะครับ คันนี้นะครับก็จะส่งมอบให้ลูกค้าในวันนี้นะครับ ยังสวยๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถที่จะมาส่งมอบให้ลูกค้าในวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับทาง ทีมเซลล์ขวัญนะครับก็ได้มาถึง บ้านของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางบริษัทเรานะครับจัดส่งรถให้ถึงที่หน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยนะครับหากลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่บริษัทนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ แอดมินรถนะคะ กับบรรยากาศที่บ้านลูกค้าวันนี้เราจะพามาชมการปล่อยรถนะคะของเซลล์ขวัญค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวขอรบกวนสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงเนาะตัวนี้ลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ
เกษตรกรรมครับ
เกษตรกรรมเกษตรกรก็ทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่เนาะเออตัวนี้ออกคิดว่า
ครับผม ครับผม
คุณพี่ตัดสินใจนานไหมคะที่ที่จะมาออกรถกับทางเรา
ก็บ่นานครับ
ไม่นานเนาะอืมเอกสารอะไรยุ่งยากไหมคะพี่
ครับผม ก็บ่ยุ่งยากครับ
อืมตัวนี้อ่าใช้เวลานานไหมคะพี่ที่อนุมัติรับรถในวันนี้
ไม่นานครับผมแค่วันสองวันครับผม
อ่าประมาณ วันสองวันนะคะลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากด้วย
ครับ ครับผม
อ่า แล้วตัวนี้ใช้เงินออกรถไหมคะพี่หรือยังไง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้เลยไม่ได้ใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะคะวันนี้ก็คือลูกค้ารับรถไปเลยโดยที่ไม่เสียตังค์สักบาทเลยอ่าโอเคค่ะเดี๋ยว
ครับ ครับผม
ตัวนี้เดี๋ยว มอบหมายเซลล์ขวัญดำเนินการเรื่องปล่อยรถต่อนะคะตัวนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะคะที่ไว้ใจให้ประเสริฐผลเราได้ดูแลเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ เราแนะนำให้มาดูรถที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาอ่าอย่าลืมคิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครค่ะลูกค้าค่ะ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ